สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟ test ก่อนส่งนะครับผมวันนี้วันที่ 26 เดือน 11 67 นะครับผมชุดนี้จะเป็นชุด sub 10 นิ้วโครงปั๊มนะครับไว้คู่แม่เหล็ก 140 ชั้นเดียวนะครับผมpower งานก็จะมีอย่างนี้ก็คือมี2 choice ให้เลือกก็คือเป็น power class D ที่ว่าเป็น ZK คล้ายๆคล้ายๆ3002นะครับผม3ตัว2 channel 3ตัวนะครับขับ ตัวแรกขับตัวนี้ตัวแรกขับตัวนี้แล้วก็ตัวแรกแล้วก็อีกตัวหนึ่งขับตัวนี้หรือจะเป็น power หรือ choice ที่2คือเป็น power รถยนต์ Class AB Vertex 4 Channel ไปเลยทีเดียวจบนะครับผมก็เลือกได้1อย่างนะ ราคา นะครับผม เดี๋ยวกล่าวแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่12โวลต์21แอมป์นะครับเปิดได้ยาวนานทั้งวี่ทั้งวันแล้วก็ สงวนราคาเริ่มถ้าเป็น Class D 3ตัวที่เป็นตัวจิ๋วๆนะให้ที่ 8999 รวมส่งถ้าเป็น power รถยนต์ 9,900 รวมส่งครับรับทราบ บึ้บๆเลย ร้องคาราโอเกะแถมไมค์ลอยด้วยนะ แถมไมค์ลอยด้วยนะถ้าเกิด 9,900 นะครับผมแถมไมค์ลอย ประมาณนั้นเนาะรับทราบทีนี้ก็ test เลย ลืม จบเลยครับ จบแน่นอน แล้วก็ลากได้ยาวๆตามชอบเลยนะครับผมไม่มีปัญหาใดๆนะครับแล้วก็รับประกัน power ให้ตลอดชีพส่วนตัวนะครับ แล้วก็เล่นไมค์ลอยก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปีเคปล่า หนึบแน่นหนึบแน่นลอย ครับผม
Selamat datang di
ติดต่อทางก๊อฟได้นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ ก็ให้ จะมีก็คือ2 choice ให้เลือกนะ Class D 3ตัว Class D ที่เหมือนกับ302 150 วัตต์คูณ2 3ตัวหรือ Power AB รถยนต์ Vertex ครับผมให้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะให้เลือกเอานะครับผม